ระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบ กรกฎาคมฮะ ซึ่งสดมนี่ถือว่าจะเป็นครั้งที่สามนะ
ครับ
ก่อนหน้านี้เคยเล่นมาแล้วสองครั้งนะครับ ซึ่งนะฮะเคยเล่น ยู เอส พี จี เอ Championship ในปี สองพันยี่สิบสอง
ครับ
แล้วก็ The Open เนี่ยเคยเล่นมาตอนปี สองพันยี่สิบสอง มาแล้ว
อืมครับ
นะฮะโดยเฉพาะปีนั้นนะ สองพันยี่สิบสอง โปรเพชรทำผลงานจบอันดับ สิบเอ็ด ร่วมนะหล่อมาก
ครับ
ได้เงินมาเยอะเลยนะครับ ซึ่งกอล์ฟ The Open ซึ่งเป็นเมเจอร์ปีนี้นะฮะทางสิงห์คอร์ปอเรชั่นครับ ในฐานะ Global Sport Partnership นะครับสำหรับการแข่งขันกอล์ฟที่เก่าแก่ที่สุดรายการหนึ่งอย่าง The Open เขามีกิจกรรม
ครับ
ในการที่จะตอบแทนนะฮะลูกค้าที่รักทั้งหลายด้วยการเฟ้นหาผู้แปดผู้ชนะ แปด คนนะจากสิงห์ Thailand Challenge รับรางวัลสิงห์ The Open The Exclusive Trip เดินทางไปชมการแข่งขัน The Open ซึ่งเป็นครั้งที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ปีนี้จัดที่ไอร์แลนด์เหนือที่สนาม Royal Portrush
อืม
ไอร์แลนด์เหนือด้วยนะฮะสนาม Royal Portrush เพื่อร่วมเชียร์โปรสดมนะฮะในการแข่งขันกอล์ฟเมเจอร์ The Open รอบสุดท้าย โดยนะฮะพอหาผู้ชนะนะฮะจากสิงห์ Thailand Challenge แปด คนเนี่ยจะมาดวลกัน ที่สนามริเวอร์เดลในวันที่
อืม
สามสิบเอ็ด พฤษภา
ครับ
เอาสี่คนสุดท้าย
ครับ
ไปดูสดมแก้วกาญจนา
อืม
เออผมว่างนะครับวันที่สามสิบเอ็ดพอดีฮะเดี๋ยวดูมันตรงกับวันไหน พร้อมจะไปเป็นสักขีพยานให้ครับ
วันเสาร์วันเสาร์ครับ เสาร์ครับวันเสาร์ครับวันเสาร์ครับ
สิงห์โกซ่าปีที่แล้วก็ได้ไปแต่ก็เล่นแค่เก้าหลุมเองนะ
อ๋อ อ๋อครับ
อืมนะประมาณนี้นะฮะเอาละเมื่อได้แชมป์ระดับเอเชียนทัวร์รายการโคเรียโอเพ่นวันนี้เรื่องการจัดอันดับนักกอล์ฟผมเอาฝ่ายชายก่อนโปรเต
ครับ ครับ
คุณเปิดหน้าฝ่ายชายอยู่ไหม
ครับ
อ่าเอาโปรเพชรผมก่อนสิ
อ่า
ดีขึ้นกี่อันดับ
ก็รอหมุนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค
หมุนอย่างกับลอตเตอรี่เลย
ใช่ครับ ช่วงนี้เน็ตเป็นไรไม่รู้ครับ อ่า โปรสดมแก้วกาญจนานะครับ ตอนนี้ขึ้นมาอยู่อันดับ สองสองแปด ครับ เป็นมือวางอันดับหนึ่งของไทยอยู่นะเวลานี้ครับ
จากอันดับ
สสามสองเก้าครับ
สาม สอง เก้า
ครับ
มาอยู่ที่
สองสองแปดครับ
สองสองแปดโอ้โหร้อยร้อยเอ็ดอันดับ
ครับ
ร้อยหนึ่งอันดับ
ครับ
เลื่อนขึ้นมาครับ
ครับ ก็ตามสไตล์ครับ เพราะว่าเป็นรายการของเอเชียนทัวร์แต้มอาจจะเยอะนิดนึง เพราะไปเล่นที่เกาหลีด้วย
อืม
นะแต่ถ้าไปเล่นในโซน ถ้าได้เล่นไปในโซนยุโรปหรือโซนอาหรับน่าจะได้เงินเยอะกว่า <laughs> ได้แต้มเยอะกว่า
โอ้
นะครับ
เลื่อนมาหนึ่งร้อยหนึ่งอันดับจากสามสองเก้ามาเป็นสองสองแปด
ครับผม
ถึงมือหนึ่งไทยเลยไหม
อ่ามือหนึ่งไทยครับ ตอนนี้มือหนึ่งไทยอยู่ครับ เป็นมือวางอันดับหนึ่งของไทยอยู่ครับ ใช่
เหรอมาเป็นมือหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
โอ้โหแชมป์รายการเดียวนี่นะ
ครับผม
อืมอืมอืมมือสอง
บางคน มือสองคือสุธิพัฒน์ประทีปเทียนชัยครับ
อ่าจากหนึ่งเป็นสองแล้ว
สองเจ็ดแปด ครับผม
สาม
สองเจ็ดแปดครับ
สองเจ็ดแปด
อ่า สองเจ็ดแปดสุธิพัฒน์ประทีปเทียนชัยสองเจ็ดแปดครับ
ครับ
มือวางอันดับสามคือพี่อาร์มครับพีรเดชอภิบาลรัตน์ครับสามศูนย์สี่ครับ
สามศูนย์สี่
ครับผม
สองสองแปดสองเจ็ดแปดสามศูนย์สี่หนึ่งสองสามตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับมือหนึ่งฝ่ายชายของประเทศไทยเป็นนะครับสนมแก้วกาญจนาเด็กนราธิวาส
ฮะมือวางอันดับสี่ของเมืองไทยคือภูมิศักดิ์แสนสินครับ อยู่ที่
โอ้รองแชมป์ก็ขึ้นมาเยอะนะ
อยู่ที่สี่สามห้าครับ
สี่สามห้าขึ้นมาจากอันดับเท่าไหร่
ห้าหกเจ็ดครับ
ห้าหกเจ็ดมาอยู่สี่สามห้าเพราะสดมแก้วกาญจนาได้รองแชมป์นะ
ครับผม
เป็นมือสี่
ครับผม มือห้าก็เป็นธนพัฒน์พิชัยกุลครับ สี่สี่สามครับ
ครับ
มือหกเป็นวัชระคงวัดใหม่ครับ สี่สี่แปด
นี่โปรเพชรอีกคนหนึ่งนี่เด็กส่งกล้า
ครับ มือเจ็ดอยู่ที่สี่เก้าศูนย์กันเจริญกุลครับ
อืม
มือแปดห้าศูนย์หนึ่งรัฐนนท์วรรณศรีฉันวรรณศรีจันทร์ครับ
ครับ
นะฮะ มือเก้าคือรัญชนพงศ์อยู่ประโยงอันนี้ห้าศูนย์สี่
ครับเอาถึงสิบ
มือสิบคือแจ๊สเจมส์วัฒนานนท์
โอ้โหไปไกลเลยนะโกโซบิ๊กไปกันใหญ่แล้ว
ที่ห้าสองหนึ่ง
นี่เคยติดอันดับห้าสิบกว่าของโลกนะ
ครับ
ไปโอลิมปิกมาแล้วด้วยนะ
ครับ
อืมเอาเอาสู้ต่อไปอย่าได้ถอยเราจะคอยให้กำลังใจ
ครับผม
มือหนึ่งของโลกก็ไม่อยากจะพูดละ น่าจะเป็นไม่น้อยอีกสามปีฮะ
เอ่อใช่ครับ แต่ถ้ามือหนึ่งของโลกจะจะคะแนน drop นี่ก็ยากพอสมควรครับ เพราะตอนนี้มือหนึ่งของโลกครับ เป็นนักกอล์ฟอเมริกันสกอตตี้เชฟเลอร์ครับ average point อยู่ที่ average point อยู่ที่ สิบหก ครับ นะฮะ สิบหกจุดเก้าหก เลยครับ มือสองตามอยู่นะฮะ มือสองตามอยู่
ลอรี่แม็กเอนลอย
รอรี่แม็กอินรอยเนี่ย อยู่อันดับสองของโลกนะครับ ตามอยู่ที่แต้ม average point เฉลี่ยอยู่ที่ สิบหนึ่ง ครับสิบหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบหก
กับสิบหก
สามปี
เป็นไปได้ครับมือสามของมือสามของโลกนะครับ
ครับ นี่ถือว่าเป็นยุคใหม่ต่อจากไทเกอร์วูดเลยนะนักกอล์ฟฝ่ายชายคนนี้
อืม อ่ะ ผมว่าต่อต่อมาต่อมาเรื่อยๆ ต่อมาจากรอรี่ ต่อมาจากจอห์นราม
ไม่ฮะผมหมายถึงมือหนึ่งน่าจะสร้างตำนานความยาวนานอ่ะ
อ๋อเป็นไปได้
อืม
เป็นไปได้ เพราะมันค่อนข้างห่างกับชาวบ้านเขาเยอะครับ
ครับ อ่ะ อ่ะตื่นตื่นคุณเอ็มบอกว่าโปเตยังไม่ตื่นนะฮะเสียงไมค์เบามากเลยครับ เปิดเสียงให้โปเตหนะครับโปเตตื่นฮะ
ได้ยินไหมครับ
<laughs> โอเคโอเค อ่าขอบคุณมากคุณเอ็มแจ้งมาอ่าเอาต่อ
ฮะ มือวาง มือวางอันดับสี่นะครับ คือคอรินมอริกาวาครับ
อืม
เป็นอเมริกันนะครับ
อเมริกันเชื้อสาย
มือวาง จากญี่ปุ่นครับผม
ครับ
มือวางอันดับห้าครับจัสตินทอมัสครับ อยู่ที่ หกจุดหนึ่ง มือวางอันดับสี่นี่ หกจุดสอง ต่างกับมือหนึ่งในสิบแต้ม โดยเฉลี่ยนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็มือวางอันดับหกลูวิสเอเบอร์ครับ จากสวีเดน
พอละ
อันดับเจ็ดฮิเดกิมัตสึยาม่าจากญี่ปุ่น
โอ้โหมีเอเชียคนเดียวเหรอ
ครับ
ครับ
อันดับแปดนี่รัสเซลเฮนรี่จากอเมริกา อันดับเก้าเซปสตรากาจากออสเตรีย อันดับสิบไบรซันเดอร์ชัมโบจาก อเมริกาครับ
โอ้โหคนเดียวจริงๆด้วย
หมดแล้วฮะและเอเชียจะไปโผล่อีกทีคือยี่สิบหนึ่งเลยครับ
อืม ยี่สิบหนึ่งคือ
ซองแจอิมจากเกาหลีใต้ครับ
แล้วทอมคิมผมอะ
ทอมคิมฮะ ทอมคิมสี่สิบห้าแล้วครับ
โอ้โหตั้งแต่ว่าจับคู่กับน้องจิโน่ผมนี่หายไปเลยนะฮะโรงเรียนคิดถึงทุกคืนอืมสมาธิไม่ดี
ครับ อันยองฮุนอยู่สี่สิบสี่ครับ ทอมคิมอยู่สี่สิบห้านะครับ
เออ สี่สิบห้าแล้วนะโอ้ตอนนั้นยังยี่สิบอยู่เลย
ครับผม นะฮะ ประมาณนี้ครับสำหรับฝ่ายชาย
ครับนะฮะส่วนฝ่ายหญิง นะก่อนเกมนะ ยู เอส Women Open จะเริ่มขึ้นในวันพฤหัสนี้ ยี่สิบเก้า พฤษภา เน้นย้ำก่อนนะครับว่า สาวๆที่จะร่วมแข่งขันมีทั้งหมด สิบเอ็ด คนด้วยกันนะสาวไทย อาทยาทิติกุล ปภังกรทวัฒนกิจ เอริยาจุธานุการ ชนตีวรรณแสน ปาจรีอนันนฤการ ธิดาภาสุวรรณปุระ อาพิชยายุบล วิทยาจุธานุการ วิชนีมีชัย รวมทั้งนะครับณภัทรเลิศศาสตร์วัฒนานะโปรเจนนี่วัย ยี่สิบสาม ปี ซึ่งเล่นอยู่ทัวร์รองเอฟสันทัวร์มาจากรอบคัดเลือกแล้วก็เมเจอร์คนเดียวครับน้องหยินนิชากันภัยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีนะนักกอล์ฟสมัครเล่นจากจังหวัดเชียงราย ซึ่งเรียนอยู่ชั้นปีที่ สาม ของ University of Maryland ผมอยากได้อันดับทุกคนที่ผมเอ่ยนามมา
อืมแต่แอมไม่น่าจะมีนะครับ
ก็ไม่เป็นไรหาไม่เจอแล้ว
ฮะแมริแลนด์นี่ก็น่าจะไกลอยู่เหมือนกันครับ <laughs> แมริแลนด์น่าจะไกลอยู่เหมือนกัน
เอามือหนึ่งของประเทศไทยคืออัธยาที่กุลผมประกาศให้ก่อนเลยเป็นอันดับสองโลกอยู่ใช่ไหม
ครับผม
อืม
มือสองของไทยคือเอเรียจุฑานุกาลครับ
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบหนึ่งครับ
ยี่สิบเอ็ดนะฮะ
มือสามแพตตี้โทธนกิจครับยี่สิบแปดของโลกครับ
ยี่สิบแปด ยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบแปด
ครับมือวางอันดับที่สี่คือชนตีวรรณเสนครับ
เท่าไหร่น้องพราวเนี่ย
ห้าสิบห้าครับ
นะโปรพราวห้าสิบห้าสาวเชียงใหม่
ครับมือวางอันดับหกคือปาจารีอนันต์นฤการครับอยู่ที่หกสิบสี่ของโลกครับ
อืมโปรเมียวโปรเมียว
ฮะ แล้วก็ต่อมาก็เป็นจัสมินสุวรรณปุระครับ อันดับที่ เก้าสิบหก ของโลกนะครับ
เก้าสิบหกครับ
ต่อมาก็เป็นอภิชยายุบลครับ อันดับ หนึ่งร้อย ของโลกครับ
ร้อยพอดีเป๊ะเลยเหรอ
ใช่ครับหนึ่งร้อยของโลก
โอ้โหจำแม่นเลยนะอภิชายุบลสาวสระบุรีอันดับที่ร้อย
ครับ ครับ เมื่อกี้หลุดไปหนึ่งคนครับ มือสามของไทย แพตตี้ธนกิจเนาะ
ใช่
ยี่สิบแปด ครับ
อืมประกาศไปแล้ว
ยี่สิบแปด ประกาศไปแล้ว
โมริยา
โมริยาจุธานุการ อันดับ หนึ่งร้อยสิบสอง ของโลกครับ
ต่อจากอภิจายุบล
ครับผม ถูกต้องครับ
วิชานีมีชัย
วิชานีมีชัยนี่ข้ามไปหนึ่งคนครับ อยู่อันดับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดครับ
อื
ข้ามพัชรจุฑาคงกระพันธ์ครับ
ม
อันดับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ของโลกไปนะครับ
โอ้พัชระพัชรจุฬาคงกระพันดีกว่า
ครับผมดีกว่าครับ ดีกว่าครับ
อืม
แต้มเสียน้อยกว่าในในรอบนะครับ
ครับแต่ว่าเธอไม่ได้เล่นนะฮะ แอล เจ นะ
ครับ มีใครอีกบ้างเอ่ยที่ปาหา
ครับ ก็ต้องหานภัสเลิศศาสตร์วัฒนา
โอ้น
นิชากันไผ่คุณมีความสามารถหาเจอไหม
ภัส นภัสเลิศศาสตร์วัฒนาอยู่อันดับ
อืม
เจ็ดร้อยสิบเจ็ด ครับ
เออเก่งมาก
แต่นิชากันภัยถ้าเป็นแอมหาไม่ได้ครับ
<laughs> ไม่เป็นไรละไว้ในฐานที่เข้าใจเออ
เดี๋ยวก่อนนะ ผมพยายามหาก่อนนะแป๊บหนึ่งนิชากันภัย
ฮะฮะ คุณยังเคยหาจารวีบุญจันทร์เจอเลย
จายุนจันทร์ไม่ได้ไม่ได้หล่นไปไกลจายุนจันทร์ยังอยู่เลย
อืม ห้าร้อยกว่าได้ไหม
ตอนนี้เหรอครับตอนนี้
เออ
สามเจ็ดสาม ครับ
สามเจ็ดสามซึ่งจะปักหลักเล่นอยู่ที่เกาหลีนะ
ครับ
นี่เป็นขวัญใจของโปรเพชร ใช่ไหม
ครับ
อืม ไม่ใช่เพชรพัชระนะฮะเพชรสดมแก้วกาญจนานะฮะจารวีบุญจันทร์นะฮะ
นิชากันภัยเดี๋ยว
นิชากันภัยฮะ
แวบนะแวบแวบ
ของเขาเขา
เดี๋ยวหาให้
คุณต้องพิมพ์นิชากันภัยเข้าไปเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ กำลัง กำลังทำอยู่ครับ ใจเย็นครับนิดนึงครับ
ครับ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 ระหว่างคุณหาผมก็พูดถึงนะครับ ยู เอส Women Open ครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปดสิบ นะครับ ก็จะแข่งกันที่เอรินฮิลเมืองเอรินรัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกาเงินรางวัลรวม สิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐสูงมากเลยนะครับ
ครับ
แชมป์นี่ยังต้องมี สาม ล้านเหรียญนะครับ นะก็สามล้านเอาสามสิบคูณนี่ก็ เก้าสิบล้านนะ
ครับ
ประมาณนั้นเลยนะ นะผมว่าประมาณสามล้านเพราะถ้าจำไม่ผิดแชมป์ต้องได้หนึ่งในสี่
ฮะ
อืมสามสี่สิบสองไง แล้วก็อัธยาธิติกุลนี่จะได้รับการเต็งจากสำนักถูกต้องตามกฎหมายของฝรั่งเขานี่จะเป็นเต็งหนึ่งหรือไม่เดี๋ยวช่วงที่สองนะครับ
ครับ ครับ
นักกอล์ฟที่ลงแข่ง ยู เอส Women Open ครั้งนี้มีสาวไทยลงแข่ง สิบเอ็ด คนเป็นจำนวนมากที่สุดอันดับสี่นะฮะอันดับสี่รองมาจากอเมริกาสามสิบแปดคน เกาหลีใต้ยี่สิบห้าคนญี่ปุ่นยี่สิบเอ็ดคนครับ
ครับ
อ่ะเจอยัง
ไม่มีครับ
ไม่มีจบไป
เพราะเป็นแอมแบบแอมเลย
เออ
ไม่ ไม่เหมือนกับของอันนั้น อันนั้นชื่ออะไรนะ ที่เป็นของชาวไทยอ่ะ
ฮะ ครับ
ที่ไปเล่นเอเชียนทัวร์
น้อง เออน้องแพงกี้
ทีเค
ทีเคนั้นฝ่ายชาย
ทีเคมี ฝ่ายชายมีมี World Ranking ขึ้น
อืม แล้วมีสาวไทยอีกคนที่เล่น
แพงกี้
ให้ทีมชาติแพงกี้อ่ะ
แพงกี้แพงกี้ตัวอันดับขึ้นใช่ครับใช่
ก็เคยเจอนะอันดับพันอันดับอะไรนะใช่ไหม เอ อซึ่งตอนนี้เธอก็ยังไม่ได้ turn pro นะ
ครับ
เรียนมหาลัยปีหนึ่งอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับ
พร้อมจะกลับมาเล่นซีเกมเนี่ยอืม
อืมเห็นตอนนั้นบอกอ่าคุณรังสิตบอกว่าไม่มาไม่ใช่เหรอ
ไม่อ่ะคือไม่ต้องเข้าแคมป์
อ๋อ
เป็นคนเดียวที่ให้สิทธิพิเศษเพราะฝีมือเป็นที่ยอมรับอยู่แล้วอืมยังไงก็ต้องเรียกมา
อ๋อ ครับผม ครับ
<laughs> เพราะช่วยได้ตรงเพศบุคคลและประเภททีมหญิงนะครับยังไงก็ต้องเรียกฮะครับผมแต่สนามยังไม่จบยังไม่มีการชี้ขาดจากคณะกรรมการจัดการแข่งขันเลยนะว่าจะเป็นรอยัลฮิลนครนายกครับ
ครับ ครับ อ่าครับ
แปลกมากครับ
ยังไงก็แล้วแต่ครับเอาใจช่วยครับ
อยากไม่แล้วแต่ไม่ได้ครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะสนามแข่งเนี่ยนะครับต้องเป็นสนามที่นักกอล์ฟเรามีความมั่นใจไงเออ
อันอันนี้ขออนุญาตย้อนไปเหมือนสมัยโอลิมปิกที่เขาจัดแข่งต่อยมวยมาครับสนามเป็นใจต้องเป็นใจเจ้าภาพ
คือถ้ามวยนะมันจะแข่งตรงไหนมันก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรของเจ้าภาพหรอกนะส่วนใหญ่เรื่องของมวยเนี่ยสิ่งที่เจ้าภาพจะได้เปรียบก็คือกรรมการ
เมื่อวานนั่ง วันนั้นนั่งว่าเมื่อคืนนั่งดูประวัติศาสตร์มวยอยู่นักชกชื่ออะไรนะปาร์คซีฮุนเนี่ย
ครับ ปาร์คซีฮุนฮะ
เจอกับเจอกับอะไรลอยโจนจูเนียร์มั้ง
อ๋อนั่นมันที่กรุงโซลฮะโอลิมปิก
บ้านเขาเลยใช่ไหมฮะ
มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องสนามมวยเนี่ยมันต่อยกันในเวทีครับแต่กรรมการนะ
<laughs>
ไอ้นี่กอล์ฟนี่มันตัดสินด้วยโอ้โหกรีนซะส่วนใหญ่อะครับ
ครับ
เออไม่ใช่กรรมการมาชี้ขาดว่าลูกนี้ชิปไปได้กี่คะแนนนะครับไม่ใช่ครับเอาลูกกอล์ฟลงหลุมก่อนชนะครับ
เออ กรรมการชี้อันนี้ตกน้ำอยู่ขอบตกน้ำแล้วอยู่ขอบตกน้ำมันไม่เกี่ยว
ไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้นี่ชิปลูกนี้ได้เจ็ดคะแนนชิปลูกนี้ได้ห้าคะแนนไม่มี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 อ่ะก็ประมาณนี้นะ
ครับผม
เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงหน้านะครับเรามาฟังกันว่าทีเด็ดนะฮะจะเป็นอย่างไรรวมทั้งถ้าถ้ากวนออกนะ
ครับ ครับ
ถ้ากวนออกทันนะก็จะประกาศนะฮะเรื่องของผู้เล่นแต่ละคนใครออกรอบด้วยกันสามคนสามสาวนะครับ
ครับผม
อ่ะข้อความก็เริ่มส่งกันเข้ามาได้นะครับ สี่หกแปด เก้าแปดเก้าเก้า นะช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ
Golf Trick ดำเนินรายการโดย ตีรัตน์ สูตบุตร และยุทธพงศ์วิชัยดิษฐ
ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า ActiveRadio ได้แล้ววันนี้ ผ่านทุกช่องทางทั้ง on air เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน Facebook YouTube ฟัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า